เราตั้งมือถือถุงอ้อยชึบนะครับ แล้วเราก็ย่อด้วย ย่อด้วยนะครับ เวลาจะขายนะครับ อ๋อ อ๋อ อย่าลืม อย่าลืม เตรียมนะครับ เตรียมนะครับ อ้าว ขอดนตรีมาเลยครับ <laughs> ไม่มาฝั่งนี้ ไม่มาฝั่งนี้ อ้าว โอ้ย ตายแล้ว ขาย เขาบอกว่า ขายของขายทหารมาข้างหน้าว่าซั่น โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว อ้าว โอเค โอเค มา เรามาฝั่งนี้นะ คุณครูเบลขายอ้อยก่อนนะครับ เตรียมขายอ้อย หนึ่ง สอง สาม สุดยอด ต่อไป ต่อไป ขบวนที่สอง คุณครูบี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ต่อไปคุณครูสุดหล่อของเรานะครับ คุณครูสุขี เตรียม หนึ่ง สอง สาม รู้สึกเหมือนจะกดดันอะไรไม่รู้ อ้าว ต่อไปคุณครูต้อม หนึ่ง สอง สาม มีสะอื้นด้วย ต่อไปคุณครูจิ๋ว หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ ออดอ้อนมากเลย ต่อไปคุณครูปูนา หนึ่ง สอง สาม ขบวนต่อไปคุณครูปุ๋ย หนึ่ง สอง สาม คุณครูเจ้าขายอ้อยแล้วถูกตีหัว โอ้ย โอ้ย ว่ามันถูกค้อนตีหัว โอ้ย โอ้ย
เป็นตาหวานเนาะ
ต่อไป ต่อไป คุณครูพลอยนะครับ ใครเรียกคุณครูพลอยเตรียมส่งเสียงเชียร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห บ่แม่นธรรมดาเด้อ คนนี้ โอ้โห ปรมาจารย์นะครับ ในการขายอ้อยนะครับ เตรียม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห หัวเริ่มจากอยู่ตรงนี้นะครับ หัวเริ่มจากอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะขายอ้อยเป็นยังไง เตรียม หนึ่ง สอง สาม ครับ โอ้ ลูกร้องนะครับ คุณครูจะทำท่าให้
เอาคนไหนสิบอก
ร้องทุกคน ลูกร้องทุกคน แต่แม่เขาจะทำท่าให้ เอาเด้อ ตัดสินเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เนี่ย คุณครูแป๋วก็ขายอ้อยได้ อ้าว โอเคนะครับ โอเค
แม่นแล้วสิหากินง่าย อ้อย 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 อ้าว สินค้าเรามีมากมาย สินค้าเรามีมากมาย วันนี้ครูตั๊กก็จะมาขายอ้อย
อ้อย
อ้อย โอ้ย ไม่รู้ว่าที่ผ่านแบบนี้ สินค้าเรามีมากมาย สินค้าเรามีมากมาย ครูเพชรก็จะขาย โอ้ย โอ้ย อ้อยอีหยังก็มีอักขระมันกดอะยัก อ้อยอยากเป็นแต่ลำใหญ่ลำยาว อ้อยอยากว่าซั่น อ้าว อ้อย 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 ครูน้อยก็จะขายอ้อยเหมือนกัน ครูอ้อยก็จะขายอ้อยเหมือนกัน วันนี้ครูน้อยก็จะมาขายอ้อย อ้อย
โอเคครับ
ตื่นยังวะ เวลาเดินไปฝั่งนี้น่ะ หรือฝั่งนี้นี่ ถ้า ถอดออก ถอดออก โอ้ย พวกกระลุ่นน้ำจนมาเอว มาเร็ว เร็ว เร็ว เริ่มไหม หันมาสิ เจ้าอย่าไปเบิ่งเขา กลุ่มเจ้าอยู่พี้ เจ้า นั่นก็เสร็จแล้ว
เอานั่งลงนะคะ กลุ่มไหนเสร็จนั่งลง
เขามีสมาธิ เห็นบ่
เอายางไว้ได้หรอ ที่ไหนที่เห็นเนี่ย
เก็บไว้ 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 เป็นพี่น้องเฮาเฮ็ดจังได๋